สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่จะมาสร้างโปรแกรมด้วย Visual Studio นะครับ โดยใช้ VC Sharp นะครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราก็สร้าง New Project ขึ้นมาก่อน เลือก Visual C Sharp นะครับ เลื่อนเลือก Windows Form Application นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก Directory ที่เราจะให้ใส่เข้าไป เลือกโฟลเดอร์ ex นะครับ ชื่อโปรแกรม BMI นะครับ อันนี้คือโปรแกรมที่เราจะสร้างขึ้นมา แล้วคลิกโอเค อ่ะเราก็ได้ฟอร์มขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าเปลี่ยนจากฟอร์มหนึ่งเป็น BMI นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ BMI เปลี่ยนที่ text นะครับ เสร็จแล้ว <coughs> จากนั้นตรง toolbox นะครับ เราก็ใส่นะครับ เราจะใส่ label นะครับ แล้วก็ button เข้าไปนะครับ เลยลาก button ขึ้นมาก่อนนะครับใส่ label นะครับ วางแปะไปเลยใส่ text box เข้ามานะครับโอเค นี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากปุ่มให้กลายเป็นคำนวณ โอ้ยแต่เสียไม่ work วะครับ เปลี่ยนปุ่มเป็นคำนวณนะครับ และเปลี่ยน label หนึ่งเป็นน้ำหนักนะฮะ น้ำหนักเป็นหน่วยเป็นกิโลกรัม ความสูง ความสูงเป็นเมตรครับ โดย BMI บี เอ็ม BMI มีค่าเป็นหน่วย หน่วยเป็น กิโลกรัมต่อตารางเมตร โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มการเขียนโปรแกรมคำนวณนะครับ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ปุ่มคำนวณ เสร็จแล้วมันจะ gen method button หนึ่งคลิกขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เลยนะครับ ใส่โค้ดไปง่ายๆ float นะครับ ตั้งตัวแปรเป็นเลขทศนิยมนะครับ ให้ weight ก็คือน้ำหนักนะครับ ความสูงแล้วก็ BMI ตั้งเป็นตัวแปรขึ้นมา สาม ตัวนะครับ เสร็จแล้ว weight เท่ากับ เท่ากับ float convert จุด convert to double นะครับ จาก text box หนึ่ง dot text นะครับ แล้วก็ให้ height เท่ากับ float เหมือนกัน convert to double จาก text box สอง นะครับ แล้วก็ให้ BMI เท่ากับ weight หารด้วย height height ยกกำลังสองนะครับ ก็คือ height คูณ height เสร็จแล้วก็ไปแสดงใน text box สาม โอเคครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วอ้าวเราก็ลองรันดูผลลัพธ์ที่หน้าจอนะครับ อ่าก็มาขึ้นมาแล้วครับ อ้าว น้ำหนัก แปดสิบ กิโล ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนนะครับ คำนวณดูจะได้ BMI อยู่เท่านี้นะครับ โอเคครับ นี่คือโปรแกรมแรกๆ เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ